สำหรับคปนี้เมนเป็นคลิปที่จะมาสอนวิธีเสียมต่อเว็บไซต์ที่มีเ่อว่า USDT Mining เพื่อเาเสียมต่ออยู่ในแอป t r u s t l Wallet แต่กระเป๋าที่เท่าจะเสียมต่อนั้นก็ต่อเมนกระเป๋าหรือว่าบัญซีที่เทาบาอกเคยเสียมต่อกับเว็บไซต์อื่นมาก่อนมันก็ต่อเป็นบัญซีใหม่ที่เท่าได้ต่างใหม่แต่ว่าข่าวพเจ้าได้ต่างใหม่เป็นที่สำเร็จเรียบห้หอยแล้วเนาะ สำหรับไพ่ทีวามีปัญหาเซียนว่าเขาสมารถต่างไม้อะไรในไหน,น,นเขาจะลบแอปออกบอหรือบอ,บอวีง่ายๆแม่แนะนให้คลิกทีคําว่าเตี่ยงหรือว่าต่างคาแล้วมาคลิกทีกระเป๋าเนาะจากนั้นหให้เขาคลิกทีคาว่าเพิ่มเพื่อเขาจะสร้างไม่นั่นเองเนาะเมื่อเขาต่างเป็นทีสําเร็จเหียบหอยแล้วก็ให้เขากลับมาซันารักอีกครั้งหนึง่งแต่ไพ่ที ความต่างมาใหม่แมนมันจะบ่มีอ่ะยูเฮสดีที่เนาะขอให้เฮาคลิกทีซองจับโยรานเทิงแล้วให้เฮาค้นหาคำว่ายูเฮสดีทีแต่ก็ต้องเป็นเครือข่ายของ BEP 2 0แต่ภายทียังบ่ทันได้่ยทำการเปิดก็แม่ในให้เพื่อนๆคลิกที่อ่าคำว่าเปิดเนาะหรือว่าให้เฮาเปิดเครื่องไม้แล้วให้เฮากลับมาสู่น้าฬิกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เฮารีเฟรชเมือง ต่อไปกอเมีนให้เหาเขามาสู่ BNB Smart Chain นะเพื่อที่เห่าจะทำการซ้าเน่าู u ของ BNB Smart Chain หลังจากที่เหาได้ทำการซ้าเน่าเป็นที่สำเร็จเหียบร้อยแล้วก็ให้เหาแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นหลักฐานในการขอเลียน BNB เพื่อค่าทเนียมนะแล้วก็ให้เหาเขาส่งลงกลุ่ม้วก็ตามด้วยูย่ของ BNB ของเหา แต่ในการขอ BNB นั้นเขาก็ต้องมีหลักฐานาเซ็นตัวอย่างว่าเขา้าต้องมี u s หน้่ขันตาจำนวนซิป UHS d t ต่อไปก็เมนให,ห้เขารอถ่าแอดมินเขาจะได้โอนเลียน BNB ให,ห้เขาและในตอนนี้แอดมินก็ได้ทำการโอนไลน์ BNB ให้เขาเป็นท่สำเร็จเหียมหอยแล้วแล้วขอให้เขาเขาอยูยอ่ในแอปชาร์จวอลเลตเพื่อเซคเบงว่าเลียนได้เขาเป็นท่สำเร็จเหียมหอยแล้วหรือบอ ในตอนนี้เา่าไดครับเลียน BNB นจำนวน0 0 0 1 BNB นหะ่เนเาไดครับเป็นทีสำเร็จเหยี่ยแล้วหลังจากที่เท่าใดครับเลียน BNb เป็นทีสำเร็จเหยี่ยแล้วก็หายเพื่อนเพ่อนทุกคนคลิกมาสู่ค้าว่า dF อยู่ด้านลุมต่อไปคอมเมนต์เทาว่างลิง์ที่เท่าไดครับจากพู้แน,นะนำนะเ้ามาวางใซ่อยู่เทิงบล็อกควรหาอยู่้ันเทิงหรือว่า ถ้่หาเขาเคยเข่าแล้วก็ให้เขาคลิกที่สตอรี่เลยเมื่อมันเข่าซูนารักเบนี่ก็ให้เขาคลิกที่กราบขึ้นอีกครั้งหนึ่งจากนั้นสำหรับโทรศัพท์ของพระเทว่าเปลี่ยนภาษาอังกฤษเขาก็สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้หลังจากที่เขาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วก็ให้เขาคลิกที่ด้านขวามืออยู่ด้านเทิงจากเรียนเอเีเรียมเนาะมาเปลี่ยนเป็นสมาร์ทเซน หล story, <mel od ic waves> ังจากที world, ine, ika, ่เฮาเปลี่ยนเป็นทีสำเร็จเรียมหอยแล้วก็เฮาก็จะเห็นว่าเครือข่ายเน็ตเวิร์กขอเปลี่ยนจากอิตเลียมาเป็น BNB Smart สมาร์ทเชนเมื่อเฮาทำการเปลี่ยนเครือข่ายเน็ตเวิร์กเป็นทีสำเร็จเรียมหอยแล้วก็ให้เฮาคลิกที่คำว่าได้ครับต่อไปแมนมันจะมีคำท้าให้เฮาขอให้เฮาคลิกทีคำว่ายืนยันเลยหลังจากที่ว่าเฮามีเลียญ BNB แล้ว ขอให้เขาคิดที่คำว่าคอนเฟิร์มเลยเซึรมันจะห้าธารมเนียมให้เขาในการโอนเนาะหรือว่าเขาจะเสียค่าแก๊สนั่นเองเมื่อเขาผูกสำเร็จแล้วมันก็จะคืนคำว่าสำระสำเร็จเทียมหอยหยอดเงินในบัญชีของเขาก็คือเขามีชิป USDT และเขาสามารถทอนได้ศูนย์จุดเในเตะมือหรือว่าในทุกมมือ แต่ถา้าหาข้ต้องการจะเพิ่มเรียนเขาอีกก็ยิ่งดีเนาะมีเรี้ยนลายเท่าไเข้าก็จะได้ครับรายได้สูงขึ้นเท่านั้นหลังจากที่เข้าได้ทําการฝากเรียนเป็นทีสําเร็จเียหอแล้วมันก็จะคืนคาําว่ากําลังคูดอยู่ข้าสม,ามัครเบิงสมสิกาหรือว่าหยอดผลิตท้งหมดมีลายกว่า62ล้หลานยูเฮด่เนาะส่วนอัตราพ้นตอบเท่เน้นขสมัคร้า มาเบ่งได้นาะอยู่ในตาตารางเขาจะจัดแบยังให้เฮ่าการสมาชิกสสมีเพิ่มเรื่อยๆทุวีทุนที่เนาะในนั้นมันจะมีคำถามและคำตอบมีให้เฮาในการผูกเว็บไซต์นน่เฮาสมาครผูกได้กระเป๋าได้ก็ได้บ่ว่าจะเป็นทรัลวอลิตหรือว่าโทเ e นโปรเกรหรือว่าเมตามแม็กซ์บ่ว่าจะเป็นบีดกิฟต์ค่อยเบสและกระเป๋าอื่นๆเฮาก็สามารรผูกได้ ขอเพียงแต่มันมีดีแอพเฮาก็สมารถวางลิง์ออยู่ในดีแอก็ได้เนาะเพื่อเขาทำการโผูกเว็บไซต์กกระเป๋าของเขามีอยู่สำหรับวิธีเบองข้อมูลของเขามนนห้เข้าคลิกทีคำว่าบัญชีแล้วเขาก็จะเห็น,หนเนาะเซนว่าข่าพเจ้ามีต้นทุนก็คือ10 u s d t เนาะแต่ว่ารายได้หรือว่ายอยอทอนข่าวเจ้ายัางบ่ทันได้มีเถื่อเพราะว่าข่าเจ้า เพิ่งสมาร์มาใหม่เนาะซึ่งเป็นสมาชิกมาใหม่ๆกเ็เลยบบได้มีหอดทอนสำหรับวิธีนำลิงเชิญเพื่อนเม่นให้เห่าคลิกที่คำว่าเชิญอยู่ด้านขั้วมือด่านเทิงเลี้ยว็อหายเหาคลิกทีคำว่าาำนอเฮาสามารถแเร์ยอยู่ใน a ฟ e b o o k หรือว่า n ล w h ว t s แอ p ต่างๆเนาะเพื่อเห่าจะแนะนำเพื่อนของเห่าและได้ปันผลแเม่นอา่าดังที่มีอยู่ในตัวอย่างเนาะรายละเอียดทงหมดเม่นนห้เพื่อนๆที่สมารมาก สามารถเขามาศึกษาเบืองเองก็ได้นะเรียนทีเฮามีแเมีนมันบ่โอนไปยังเว็บไซต์แต่ว่ามันจะเก็บอยู่ในแอปัญซี่หรือว่าอยู่ในกระเป๋าของเฮ้าเองเซียนตัวอย่างว่าเฮามี1ซ USDT เนาะมันก็ยังมีอยู่ซ0 u s d เีเซียนก่ามันจะบ่ได้โอนออกไปใส่สำหรับวิธีผูกเว็บไซต์ USDT ชดีทีไม่นิ่งอยู่ในแอป h a ร์ a l อลเลตเมอ่าขอจบลงเพียงเทนีเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ค้าพเจ้าข้อกก้าวคำว่าสามาดี